คนใจตังบอกเอาเอาแค่สามดวงกับสายไฟ อันนั้นเอาไว้ก่อน
อ่ะโอเค สวัสดีพี่ชาย อันนี้รถแห่อะไรนะพี่
สวัสดีครับ รถแห่แพรขวัญออดิโอครับศรีสะเกษ
ศรีสะเกษโอ้วันนี้เราเจอแต่ลูกค้าอยู่ย่านไกลๆทั้งนั้นเลยนครพนมอย่างเงี้ยศรีสะเกษอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมครับผม ครับ
ศรีสะเกษโซนไหนจ้ะพี่
อำเภอกันทรลักษ์ครับ
กันทรลักษ์
กันทรลักษ์
อ่าชื่อรถแห่ครับ
รถแห่แพรขวัญออดิโอศรีสะเกษฝากไว้ด้วยเด้อ
เบอร์โทรจ้ะพี่
ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เอาอีกรอบหนึ่งเลย
ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โอเค
โซนศรีสะเกษกันทรลักษ์ขุขันธ์ขุนหารติดต่อได้ครับ
ไกลกว่านั้นก็ได้
ไกลกันนั้นก็ได้ครับ
ถ้าเจ้าภาพจ้าง
ถูกต้องครับ
<laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่มากนะครับสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ